สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
bluearchive。
นะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดมาได้ ไม่กี่วันเอง ผมก็ติดละ ตอนนี้ผมก็เวล22 แล้วก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นสำหรับที่ผมรู้มาแล้วก็ไปศึกษามาด้วยนะว่ามันเล่นยังไง แล้วก็ มีอะไรบ้างสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ไปดูเลยครับ ไอหน้าตัวละครเลยแล้วกัน ก็ไอหน้าบัญชีของเราไม่ใช่หน้าตัวละครสิ หน้าบัญชีเนาะก็ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ตามปกติเนาะ ก็มันจะไม่น่าจะใช้ได้หรอกมั้งเวลาเปลี่ยนชื่อผมคิดว่านะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเสียงพูดที่เป็นรูปลำโพงนี่ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็คำทักทายเราก็สามารถเขียนได้นะครับ แล้วก็ ตัวละครที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตามตัวละครที่เรามีเลย ก็ประมาณนี้สำหรับหน้าแรก แล้วก็อันต่อไปก็คือประกาศแล้วกันมาเริ่มจากประกาศ ประกาศนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการเล่นเนาะว่ามันเล่นยังไงนะครับ ก็วันนี้ ไม่ใช่วันนี้สิ ประมาณตั้งแต่วันที่ 12 แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมวันนี้วันที่ 13 อ่ะ ตั้งแต่วันที่ 12 เหมือนเขาจะมีให้แลกโค้ดฟรีเนาะก็จะได้เพชรมา เดี๋ยวหาดูก่อนนะ นี่ไง มันจะมีนี่นะครับ ของเป็นตัวเกมเนาะประกาศออกมาให้เราเข้าไปที่หน้าเกม แล้วก็กดที่ขวาอ๋อเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีลิงก์ให้เราคัดลอก เดี๋ยวผมหาก่อนนะ นี่ เราเข้ามาในนี้มันก็จะเป็นประกาศมันจะเขียนว่าวันที่ 13 พฤศจิกาแจกคูปองเซอร์ไพรส์ รับสุดสัปดาห์เนาะ ก็มันจะมีช่วงเวลาระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 ตอนช่วง 10 โมงนะครับ ก็ใส่โค้ด อันนี้เข้าไป โค้ด 2021 เนี่ย เราก็จะได้ 120 เพชรเนาะ ก็เดี๋ยวสอนวิธีใส่นะครับ ก็กดที่ขวาบนอันนี้ แล้วที่ตั้งค่า ไม่ใช่ตั้งค่าสิ กดที่บัญชี บัญชีเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง กดที่คูปองนะครับ ก็ คัดลอกมาแล้วก็ใส่เลยนะครับ มันจะมีให้ใส่เนาะ ตรงนี้นะครับ ก็กดแลกใช้ไป แล้วก็ มันจะมาอยู่ที่กล่องจดหมายนะครับ แล้วก็รับไปเนาะ มันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ เนี่ยผมก็ได้ไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของเรื่องภารกิจ ภารกิจก็จะมีทั้งหมดเป็นรายวันสัปดาห์ แล้วก็ความสำเร็จที่เราต้องทำเนาะ แล้วก็จะมีท้าทายซึ่งค่อนข้างยากนะ ผมน่าจะยังไม่ปลดล็อกสักอันเลย เพิ่งเริ่มเล่นก็หมดแล้วไหมสักโอเค ก็จะมีปลดบ้างไม่ปลดบ้างเนาะ โอเค ช่างมัน รับก่อนแล้วกัน ก็ทุกวันอันนี้ผมแนะนำให้ ทำภารกิจให้ครบทุกวันเนาะ แต่สำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ก็ยังไม่มี arena ให้กดเนาะ มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ทำให้หมดก็พอเนาะ แล้วก็ไอ้ฟื้นฟู AP นี่ก็คือไอ้ Energy เนาะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะใช้ 30 เพชรเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ากดไปเรื่อยจะเพิ่มหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันต่อไปก็มูโมทอล์กเนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับคุยกับนักเรียนของเราเนาะ ก็ ถ้าเรามีนักเรียนกี่คนเราก็สามารถคุยได้เนาะ แล้วก็ ถ้าจะคุยได้เราต้องเพิ่มความสัมพันธ์ให้นักเรียนก่อนเนาะถึงเราจะคุยได้นะครับ แล้วก็ พอคุยเสร็จไปสักพักนึงมันก็จะเข้าสู่ภารกิจให้เรากดเข้าไปเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเพิ่มความสัมพันธ์กับนักเรียนจนประมาณเวล2ถึงเวล3แล้วมั้งก็มันจะมีให้เราเล่นในเรื่องของ นักเรียนคนคนนั้นเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องซื้อเพชรฟ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วน่าจะเป็นเกมแนวเติมแล้วก็ไม่เติมก็ได้เนาะแล้วแต่คนจะเล่นสายฟรีหรือสายเติมก็ได้นะครับ ก็จะมีสามารถเลือกให้เติมได้เนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอะไรดีภารกิจแนะนำแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่เนาะ ก็จะมีเวลาวันถึง7วันเนาะ น่าจะมาอาทิตย์หนึ่ง น่าจะมีแค่อาทิตย์เดียวหรือมั้ง คิดว่านะครับ ก็ถ้าใครทำเสร็จก็จะได้ของตามที่มันกำหนดให้เนาะ แต่ละวันก็ ของเหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างเนาะ แต่ก็จะมีชิ้นส่วนของตัวละครตัวนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของ คาเฟ่แล้วกัน คาเฟ่นี่นะครับ ก็ถ้าเราปลดล็อกมาได้มันก็จะสามารถ
うちの子たちは
เอาไว้เพิ่มค่าความสัมพันธ์ของนักเรียนได้เนาะ
みんな可愛いから。
แล้วก็นักเรียนจะเข้ามาทุกๆกี่ชั่วโมงก็4ชั่วโมงแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้ละ
与えられた時間と予算内で
นักเรียนก็จะเข้ามาละประมาณ 3-4 คนเนาะ แล้วก็
ベストな結果を出すこと。
เราก็สามารถเชิญได้เนาะ ให้นักเรียนคนใดคนหนึ่งเชิญเข้ามา
それがマイスターというもの。
ถ้าเราอยากได้แบบเพิ่มความสัมพันธ์ของคนนั้นเนาะ ก็เชิญมานะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เรากดที่ตัวละครครับ มันก็จะเพิ่มค่าความสัมพันธ์เนาะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าเราตกแต่ง
これも食べられますかね？
คาเฟ่ในนี้มันก็จะได้เพิ่มค่าน่าอยู่ขึ้นเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพิ่มค่าน่าอยู่ขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วยอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเราอยากเพิ่มระดับคาเฟ่ก็จะเป็น
甘い香り。
ต้องมีอุปกรณ์นี้ก่อนเนาะ ซึ่งก็น่าจะต้องปลดล็อกตามภารกิจของมันเนี่ยแหละ
お望みなら
ที่เราไปหามานะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ
来た人がびっくりするような罠を設置してあげるけど。
แล้วก็ผลตอบแทนก็คือ ถ้าเราปล่อยให้เวลาผ่านไปนาน เราก็สามารถรับเงินแล้วก็รับ
ダメって？
Energy มาได้เนาะ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเข้าคลาสเนาะ เข้าคลาสก็คือ
ここでは先生がスケジュールを決められます。
เรียกยังไงดีล่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูก่อนแล้วกัน เข้าคลาสก็คือเหมือนเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะเข้าคลาสไหนเนาะ เราสามารถสอนแบบสอนคนไหนคนนั้นแหละมั้ง คิดว่านะ เรากดเข้าไปแล้วเราก็เหมือนจะได้ของมาด้วยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นของตามนี้เนาะที่จะได้มา แต่มันก็ต้องแลกกับ1ตั๋วนะครับ ก็ วันหนึ่งเหมือนจะมีได้3ตั๋วมั้งสูงสุด ก็พอได้มาปุ๊บ ถ้ามีตัวละครของเราที่มีอยู่ในนี้เนาะ มันก็จะ เพิ่มค่า ความสัมพันธ์ขึ้นมาด้วยเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ไปก็จะเป็นนักเรียนแล้วกัน นักเรียนก็คือนักเรียนที่เรามีทั้งหมดเนาะ ได้จากการสุ่มหรือว่ามันแจกมานะครับ ตอนนี้คือนักเรียนผมที่มีอยู่เนาะ ก็มี3ดาว 2ดาว 1ดาวเนาะ สูงสุดก็จะมีแค่ประมาณ3ดาวเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมี3มากกว่า3หรือเปล่า อาจจะมี 4-5 ดาวก็ได้มั้ง แต่เหมือนว่าตัวละครหนึ่งมันจะ อัพสูงสุดได้มากกว่า3ดาวมั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะ อัพได้ประมาณ5ดาวนะสูงสุด แต่ก็ต้องหาชิ้นส่วนของตัวละครนั้นมาอัพเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นจัดทีม จัดทีมอันนี้ก็คือ เอาไว้จัดทีมที่เราจะเอาไปเล่นในด่านต่างๆเนาะ แล้วก็สามารถจัดในนี้ได้นะครับ แล้วก็ Circle ก็คือเหมือนกิลด์ เหมือนเป็นกิลด์ปกตินี่แหละ พอเราเข้าไปปุ๊บเราสามารถเข้ามารับ Energy ได้ทุกวันเนาะผมจำไม่ได้ได้เท่าไหร่40แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็สร้าง อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราต้องหาวัตถุดิบมาแล้วก็สร้างนะครับ สามารถเลือกได้ว่าเราจะสร้างอะไรนะครับ แต่ผมยังไม่มีเนาะ ต้องหา2อันนี้หรือว่าจะอันนี้ก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรเป็นชิ้นส่วนเล็กๆอะผมไม่เคยมีเหมือนกัน ผมก็จะมีที่สร้างนะครับ มันจะเป็นอันตรงกลางตรงนี้ มันจะให้เลือกสร้างเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ของเพื่อความสัมพันธ์ ไอที่อัพตัวละคร หรือว่าอย่างอื่นเนี่ยแหละ มีประมาณ 4-5 อย่างมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ โอเคไปกันต่อ ต่อไปก็จะเป็นร้านค้านะครับ ร้านค้านะครับ ทั่วไปก็จะมีของประมาณนี้เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ที่ผมไปศึกษามาก็คือเหมือนเขาจะให้ซื้อ ไอหินอัปเกรดชั้นต่ำนี้ไปก่อนเนาะ แล้วก็ไอตัวข้างบนนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ใช้ในพวกด่านต่างๆนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า จำเป็นไหมที่ต้องซื้อแต่ผมก็ซื้อทุกวันเนาะ เพราะมันเหมือนจะเปลี่ยนของทุกวันนะครับ โอเค ต่อไปก็อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่ามันได้มาจากอะไรแน่นอนเนาะ ไม่รู้ว่าได้จากการสุ่มตัวละครหรือเปล่า แล้วพอตัวซ้ำเราก็จะได้เป็นอันนี้ ละมั้งนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน raid boss นี่ก็คือของจากการตีบอสเนาะ ส่วน arena ก็เป็นของด่าน arena จะของ arena กับ raid boss นี่ผมยังแลกไม่ได้นะ เพราะว่าผมยังไม่มีด่านให้ปลดล็อกนะ raid boss นี่ด่านผมมาแล้วแต่มันเหมือนยังเล่นไม่ได้นะครับ มันน่าจะปรับปรุงอยู่มั้ง โอเค ต่อไปก็เปิดรับ เปิดรับนี่ก็คือไม่ใช่อะไรเลยกาชานั่นเอง ก็ตู้สุ่มตัวเนาะ ก็ ผมคิดว่า3ดาวมันออกค่อนข้างยากมาก ผมเพิ่งได้มาไม่กี่ตัวเอง ขนาดผมกดตู้เพิ่ม rate ไปหลายครั้งแล้ว ก็ไม่ได้สักที ผมก็ว่าจะรอสักให้เพชรได้ประมาณ 12,000 แล้วกดทีเดียว10ครั้ง ให้ได้10ครั้งอ่ะ มันก็จะ มีโอกาสได้ตัว3ดาวเยอะขึ้นเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นตารางของมัน เนี่ยถ้าเราเปิด10ครั้ง อันขวาสุดนี่นะครับ เปิด10ครั้ง แล้วก็ครั้งที่10อย่างเงี้ย มันก็จะมีโอกาสได้3ดาวค่อนข้างเยอะเลย นะประมาณนี้ แล้วมันก็เห็นไหมแถบมันจะน้อยกว่าพวกเปิด ครั้งเดียวหรือว่าเปิด 1-9 ครั้ง ตู้กาชานี้ก็จะมีตู้เพิ่ม rate ตู้ปกติ แล้วก็ตู้การันตีเนาะ ไอ้ตู้การันตีที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องหาไอ้ตัวเปิดอันนี้มาจากไหนนะครับ แต่ผมมันเห็นใน แพ็คเติมอยู่นะ เดี๋ยวเข้าดูก่อน นี่แพ็กเกจนะครับ เติม803ประมาณ830ก็สามารถสุ่มได้ใบนี้มาสุ่ม3ดาวชัวร์ๆแน่นอนอันนึง แต่ไม่รู้จะได้ตัวไหน ต่อไปก็จะเป็น Energy เนาะ อันนี้ผมก็พูดไปแล้ว Energy นี้ก็สามารถเอาไปใช้ในเล่นด่านต่างๆได้นะ บางด่านก็ไม่ใช้ บางด่านก็ใช้นะครับ ต่อไปก็อันนี้น่าจะเป็นค่าเงินเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเพชรนะครับ ส่วนไอ้รูปตรงนี้เนาะที่เป็นเหมือนรูปบัตร แล้วก็มีรูปตัวคนอยู่เนี่ย มันคือตัวแทนนะครับ ก็ถ้าเราเรียกยังไงดี ถ้าเราเลือกไปเยอะ เราก็สามารถ เลือกไปทางซ้ายทางขวาได้เนาะ มันก็จะมีตัวละครของเราที่เราเลือกมาได้เนาะ แล้วเราก็สามารถกดเพื่อให้น้องพูดได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตอนเราเข้าหรือออก
最善を尽くします。
อะไรสักอย่าง มันจะ มีคำพูดของน้องขึ้นมาเนาะ
あ、先生、
อะไรประมาณนี้นะครับ
行ってきましたか？
แล้วก็ถ้ามี เหมือนเลข1/1ตรงเนี้ย เห็นใช่ไหมมันคือค่าความสัมพันธ์ของเรามันน่าจะถึงระดับที่ค่อนข้างเยอะแล้วมั้งผมคิดว่านะ แต่นี้ผมไม่แน่ใจมันก็ค่าสัมพันธ์2ไม่ก็3นี่แหละตัวเนี้ย แต่ทำไมมันถึง ให้หน้านี้มาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเนาะ คือมันจะเปลี่ยนหน้าตรงนี้ได้นะครับปกติจะเป็นรูปน้องยืนอย่างนี้ แต่พอมันมีรูป1/1เมื่อกี้เราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจกับระบบนี้เท่าไหร่นะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกล่องจดหมายเนาะก็เอาไว้รับของปกตินั่นแหละ แล้วก็มีประวัติที่รับมาแล้วก็เราลบได้เนาะ ต่อไปก็รูปหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นให้เลือกการตั้งค่าบัญชีอุปกรณ์หรือว่าไอเทมเนาะ ก็ตั้งค่าก็จะมีเรื่องเกม เกี่ยวกับระบบเกมเนาะ กราฟิก แล้วก็เรื่องเสียงนะครับ การแจ้งเตือนแล้วก็ภาษาเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้เนาะ เราอยากให้มันเป็นภาษาอะไรเราก็เปลี่ยนเนาะ อะไรประมาณนี้เนาะ บัญชีก็คือน่าจะเกี่ยวกับของเราเนี่ยแหละ อะไรประมาณนั้นแหละมั้งผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ อุปกรณ์ อันนี้อ๋อเป็นของที่เรา ได้มาจากการฟาร์มมานั่นแหละเนาะ มันก็จะมีโชว์อยู่ในนี้ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับมีกี่อันเนาะ ไอเทมก็คือสิ่งที่เราได้มาเหมือนกันจากการฟาร์มการซื้อ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นอันที่มันเขียนไว้เป็นงานเนาะ แล้วกดเข้าไปมันก็จะมีให้เล่น
ドンドン。
ภารกิจในเรื่องประกาศจับคำขอพิเศษ raid boss แล้วก็ arena เนาะมันจะมีให้เราเล่นอยู่ประมาณนี้แต่ของผม arena ยังไม่ปลดล็อกนะเพราะว่ายังไม่ถึงด่านที่6เลย
ランラランララン。
แล้วก็แต่ละพื้นที่ก็จะมีด่านประมาณ กี่ด่านเนี่ยนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ด่านประมาณนี้แล้วมันก็จะมีด่านย่อยออกมาด้วยเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ด่านหนึ่งประมาณ2อันประมาณนั้นแหละ แล้วก็จะมีโหมด hard ให้เล่นโหมด hard ก็จะมีของที่เราได้รับด้วยเนาะก็จะเป็นชิ้นส่วนของตัวละคร แล้วก็ของพวกนี้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ในเรื่อง
に食べられま
ในเกมนี้ก็ผมค่อนข้างชอบนะสนุกดีในเรื่องหลักอันนี้ผมเป็นคณะกรรมการอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมก็เล่นมาถึงด่านที่15แล้ว ยังไม่จบสักทีบทที่1เนี่ยนานมากแต่สนุกดีนะในเรื่องผมชอบมากแล้วก็ในเรื่องนี้จะปลดล็อกตามที่เราเล่นภารกิจเนาะนี่เราเล่นภารกิจได้เยอะ ไอในเรื่องอันนี้ก็จะยิ่งปลดเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องรองอันนี้ก็จะเป็น ส่วนของเนื้อเรื่องของแต่ละ องค์กรแล้วกันเรียกว่าองค์กรแล้วกันแต่ละองค์กรนั้นๆเนาะก็จะมีอยู่หลายอันเลย นะครับ โอเค ส่วนดูอีกครั้งนี้ก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่เราเคยทำไปแล้วเนาะอันนี้ในเรื่องสายใยก็คือความสัมพันธ์ของตัวละครมันก็จะมีในเรื่องที่ผมเคยบอกไปเนาะก็เดี๋ยวเราสามารถกลับมาย้อนดูได้นะครับก็ในเรื่องภารกิจก็จะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยมั้งที่เราเข้ามาแล้วก็จะมีเสียงตัวละครพูดอะไรประมาณนั้นเนาะก็ต่อไปก็จะเป็นประกาศจับเนาะ ประกาศจับอันนี้มันก็เล่นได้รายวันเล่นได้ประมาณด่านละสองครั้งเนาะ ก็มันจะมีตั๋วประกาศจับให้เล่นด่านละ2ครั้ง แล้วเราก็สามารถเข้าเล่นได้แล้ว ถ้าเราเล่นได้ครบ3ดาวเราก็สามารถเคลียร์ด่านนั้นได้ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปเล่นเนาะ เราก็จะได้ของตามนี้นะครับ โอเค แต่ละด่านของเราก็จะได้ของไม่เหมือนกันเนาะ อย่างนี้ได้เป็นสมุดอีกอันหนึ่งก็จะได้อีกอย่างหนึ่งเนาะ ผมจะยังไม่ลงรู้เกี่ยวกับของอุปกรณ์มากนะ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยศึกษามาเท่าไหร่นะครับ โอเค ไปอย่างอื่นต่อ
うにゃ
คำขอพิเศษอันนี้
ー。
ก็เราสามารถเล่นได้เรื่อยๆเนาะ โดยการจ่าย energy ของเราไปเองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ ใช่ เป็นการจ่าย energy ของเราไปเองเนาะ ถ้าเราเล่นด่านได้3ดาวเหมือนกัน เราก็สามารถเคลียร์ได้ปกติ แล้วก็เนื้อเรื่องภารกิจปกติ เราก็สามารถเคลียร์ด่านแบบนี้ได้เนาะ ถ้าเราเล่นได้3ดาวนะครับ ส่วนด่านภารกิจอันนี้คำขอพิเศษเราก็จะได้เป็น เอาไว้อัพตัวละครเนาะ แล้วก็รับของรางวัลอันนี้ก็จะเป็น ออกเป็นค่าเงิน โอเค แล้วก็ทำได้เหมือนกันเลย ถ้าเล่น3ดาวก็เคลียร์ได้เหมือนกันเนาะ
どんどん。
แล้วก็ raid boss อันนี้ผมยังเล่นไม่ได้เนาะ เพราะว่า บอสยังไม่ปรากฏตัว แล้วก็เปิด season ปิดปรับปรุงวันที่ น่าจะวันที่ 16 เดือน 11 นะ ผมคิดว่า อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงตอนที่เปิดแล้วเนาะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงเนาะ
そんなに食べられません。
arena อันนี้ผม ไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวรอผมปลดล็อกก่อน เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีเนาะว่ามันอะไรยังไงเนาะ ก็เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับตัวละครละ อันนี้ แต่ละตัวละครมันจะมีสายไม่เหมือนกันเนาะ มันจะมีสายโจมตีกับสาย support เนาะ สายโจมตีก็จะเป็นที่เอาไว้โจมตีเนาะ เราจะลงได้ประมาณ กี่ตัววะ 4 ตัวถ้าจำไม่ผิด ส่วน support เราจะได้เอาไปได้2ตัวเนาะ เดี๋ยวผมเอาเข้าไปเล่นให้ดูแล้วกัน จะได้น่าจะง่ายกว่า อันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจัดทีมตอนที่เราเข้าภารกิจเนาะ แล้วก็กดจัดทีมไป แล้วก็เนี่ยมันจะมีอยู่2สายเนาะ มี striker กับ ที่เป็น support เนาะ ก็เราสามารถเลือกฝ่ายที่ไปโจมตีได้ประมาณ4ตัว แล้วก็ support ก็จะเป็น2ตัวเนาะ แล้วก็แต่ละตัวละครมันจะมี ความสามารถไม่เหมือนกันเนาะ บางตัวก็จะเป็นแทง บางคนก็จะเป็นตัวยิงปกตินะ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ว่า คืออะไรบ้างเนาะ บางตัวมันก็จะยิงแบบเจาะเกราะ บางตัวก็ จะยิงเป็น อะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เป็นระเบิด แล้วก็ลึกลับ แล้วก็ล่อโจมตีเนาะ มันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ เท่าที่ผมรู้ก็มีประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีเรื่องค่าตรงนี้ด้วยเนาะ ถ้าเป็นพื้นที่ ถ้าเราไอ้สีฟ้าตรงนี้คือพื้นที่ที่เราเล่นอยู่เนาะ แล้วมันเป็นหน้าสีแดงเนี่ย คือเราเอาไปเล่นแล้ว เหมือนตัวละครนี้จะทำ damage ได้ไม่ค่อยดีเนาะ นี่ไง มาดูที่ประกาศได้เนาะ ก็มันจะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้ในพื้นที่นั้นๆเนาะ แต่ละด่านมันก็จะมีในเมืองกลางแจ้งแล้วก็ในอาคารเนาะ ในเมืองก็คือเป็นรูปเมืองเลย กลางแจ้งก็จะเป็นรูปภูเขานะครับ แล้วก็ในอาคารก็จะเป็นรูปบ้านเนาะ ก็ถ้ามันเป็นสีฟ้าเนี่ย คือพื้นที่ที่เราต้องไปทำภารกิจเนาะ สีเขียวนี่น่าจะเป็น เหมือนน่าจะตีแรงที่สุดแล้ว เหมือนเป็น power up เนาะทำให้เราเก่งขึ้นสำหรับตัวละครนั้นเนาะ แล้วก็สีเหลืองนี่คือเหมือนจะตีปกติตีเท่าไหร่ก็ตีเท่านั้นเนาะส่วนสีแดงก็จะตีเบาลงอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับก็คลิปนี้ผมก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับการ มาแนะนำเกี่ยวกับเกมนี้นะครับก็ผมเล่นได้ไม่นานเลยแหละได้ประมาณ 4-5 วันเนาะ นะตามภารกิจผมเลยก็ประมาณ 5 วันละ เกมเพิ่งเปิดมาผมก็เล่นวันแรกกันเนาะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ